สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาคุณยายกลับลาวนะวันนี้นะ เดี๋ยวไปส่งข้ามสะพานนะ ตอนนี้กำลังออกบ้านมา คุณยายจะกลับแล้ว คุณยายมาได้ 10 กว่าวันนะ คุณยายมาได้ 10 กว่าวันแล้ว เดี๋ยวพากลับบ้าน <laughs> ไม่กลับก็ไม่ได้ หลานที่ลาวก็จะแต่งงานด้วย แล้วก็หลานที่บ้านนะโทรมา ยายเมื่อไหร่จะกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านกัน เดี๋ยวไปส่งคุณแม่ที่หน้าสะพานมิตรภาพไทยลาวเชียงของ วันนี้วันอาทิตย์ หมอกควันเต็มเลยนะทุกคน หมอกเต็ม จะแบบมืดๆ มัวๆ นิดนึง สะท้อน แสงสะท้อนนะ คุณยายจะกลับแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็มาอีกนะ เดือนหน้า เดี๋ยวเดือนหน้ามาอีก ตอนนี้ใกล้จะถึงสะพานแล้วนะคะทุกท่าน ด่านพรมแดนแห่งที่ 4 เนาะ ใช่ไหม ตักติ๊กตักติ๊กตักมา วันนี้วันเสาร์ คนมาเที่ยวเยอะ วันเสาร์วันอาทิตย์อะค่ะ คนมาเที่ยวเยอะ เข้าสู่เขตสะพานแล้วนะคะ อีก 4 กิโล จากบ้านเรามาประมาณ 5 กิโลได้เนาะ จากบ้านเรามา
7 กิโล
7 กิโล จากบ้านมาถึงหน้าสะพานมา 7 กิโล ถนนกว้าง ส่งคุณยายกลับบ้าน
ทางเยี่ยมเนาะ
<laughs> อันนี้เขาน่าจะลาดยางใหม่ นิ่มเลย <laughs> ตรงลาดยางใหม่นะ เสียงนิ่ม อีกหน่อยตรงนี้น่าจะเต็มหมดแล้วเนาะ คนน่าจะอยู่เต็มหมดอะค่ะ หน้าด่านพรมแดนค่ะ เดี๋ยวถึงที่สะพานแล้วก็จะอัดให้ดูอีกครั้งนะคะ ใส่แมส เดี๋ยวใกล้จะถึงค่อยใส่ ใส่ตอนนี้เดี๋ยวพูดไม่ชัด <laughs> เขาตกแต่งเริ่มสวยแล้วเนาะทำเป็น ต้นไม้นะ อู้กำลังสร้างใหม่เลยนั่น ใหญ่เลยนั่น โรงแรมป่ะ ไปไหนมาไหนพ่อกำนันก็จะเป็นคนขับตลอดนะ ค่อยๆไป <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆค่อยๆไป ด่านชั่งน้ำหนักนะ เดือนไหนก็ได้มาครั้งหนึ่ง ไม่ได้มาบ่อยเพราะตอนมาแม่ก็ไปเองไม่ได้ไปรับไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่บ้าน ยายไปคนเดียวนั่งรถไปแต่ขากลับมาส่ง <laughs> ขากลับมาส่ง แถวนี้ก็จะเป็นตึก เป็นหน้าด่านนะคะจะมีบริษัทต่างๆนะคะมาเปิด
ครับเชียงของเมืองใหม่ก็ตอนนี้ก็
เชียงของเมืองใหม่
เป็นบริษัทมาเช่าหมด
ใกล้ถึงแล้วนะคะ
เป็นสถานที่ทำงานเนาะ
ค่ะเดี๋ยวกดให้ดูนะ
ครับ
ถึงด่านแล้วนะคะ ถึงด่านแล้วนะด่านมิตรภาพ
ถึงด่านครับ
ด่านพรมแดนเชียงของนะคะ นี่ตึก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  ถึงแล้วครับ ตึกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาส่งคุณยายกันตรงนี้นะ
นี่อาคารด่าน
อาคาร
พรมแดนครับ
เราจะมาจอดรอเอา สัมภาระลงตรงนี้นะคะลงแล้วก็ เดี๋ยวเดินไปส่งคุณยายด้านในนะ จะมี เจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดรับส่งผู้โดยสารนะคะเรียกว่ารถสองแถวเนาะ รถสองแถวนะคะก็จะมีรถตู้รถสองแถวอะไรจอดอยู่เต็มนี่ค่ะโอเคเดี๋ยวลงไปส่งคุณยายนะ โอเค โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย บัตรมาแล้ว หิ้วหิ้วหิ้ว
มัดนี่
หิ้วไปไหวไหม หิ้วไปสองอัน จะบอกไว้ดู เดี๋ยวเปิ้นหิ้วไปอันนึ่ง เออ อันดาเบา
มันจะไว้ มาดิ
นี่นะคะ เดี๋ยวเอาของคุณยายมาตั้งไว้ตรงนี้นะ รอรถข้ามนะ รอรถข้าม ระหว่างรอรถ หิ้วของมันหนักมากคุณยาย จะหิ้วกลับไหวนะเนี่ย สามชิ้นนะ ของยายสามชิ้น <laughs> เสื้อผ้าหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าเด็กเอาไปแจกเด็กๆ ด้วยนะคะ นี่ บรรยากาศหน้าด่านนะ บรรยากาศดีมาก ไหม ไปเที่ยวลาวไหม ไปเที่ยวลาวไหม <laughs> ไปเที่ยวลาวไหม เดี๋ยวยายออกมายัง นู่น ยายกำลังออกมา ยายอยู่โน่นนะ มาส่งยายตรงนี้นะ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็กำลังจะข้ามกัน โอเคค่ะ ไป บ่แม่น บ่แม่น ปู๊น ปู๊น คนขับรถ อันนี้ตังด่านพรมแดนเชียงของนะคะ นู่น ยายรีบใหญ่ละ ยายจะกลับบ้านละ เดี๋ยวยายจะขึ้นรถคันนี้แล้วนะ มาจากเชียงใหม่ <laughs> โอเค
ไปเด้อ
โอเค โอเค บายบาย โชคดีแม่ บายบาย เดี๋ยวมาใหม่ โอเค ไป เนี่ย นักท่องเที่ยวกำลังเหมารถนะ เหมารถ จะไป น่าจะไปเชียงรายนะ น่าจะไปเชียงรายเนาะ จะมีรถสองแถวนะ อันนั้นเป็นทาง เป็นขาเข้านะ ที่เดินออกมานะ เป็นขาเข้า ส่วนเมื่อกี้ส่งยายอยู่ฝั่งนี้นะคะ ขาออกเนาะ นี่ ฝรั่งชิลมากเลย โอ้ นั่นแน่ๆ มีลีลาเล่นด้วยนะ เนี่ย รถจะออกหรือยัง <laughs> รอกันอยู่ตรงนี้นะคะ รอรถออกเนาะ นี่ค่ะ ไปไหม ไปไหม โอเค รอต่อไปนะคะ ตรงนี้เป็นโซนที่ขาเข้าขาออกนะ ขาเข้าขาออก ไป สต็อป ฝรั่งชิลมากนะคะ นั่งกระบะหลังนะคะ ก็จะมีรถตู้รถสองแถวนะก็รับโดยสาร ผู้โดยสาร นี่ก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะมาส่งยายเสร็จแล้วจะกลับบ้านนะ นี่ ให้ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศหน้า ด่าน หน้าพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่4อำเภอเชียงของนะจังหวัดเชียงราย พระอาทิตย์สีแดงเลยนะคะทุกคน พระอาทิตย์สีแดงเลย ให้ชมบรรยากาศนิดนึงนะคะ จากนี้ขากลับ ตอนนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะ <laughs> ตลาด นี่ค่ะ ก็จะเป็นตึกราบ้านช่องนะ ที่บริษัทต่างๆมาเช่านะคะเปิดบริษัทเนี่ยค่ะ บริษัทขนส่งเอ่ยนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะ เนี่ย ไม่ใช่พระอาทิตย์ทรงกลดนะคะ อากาศเป็นพิษ <laughs> อากาศเนี่ยค่ะหมอกควัน ก็เลยเป็นสีอย่างนี้นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่ชั่งน้ำหนักอะค่ะ ด่านศุลกากร ศุลกากรนะคะ
อาคารด่านศุลกากร
ด่านศุลกากรจำชื่อไม่ได้นะ นี่ ถึงแล้วนะคะ ถนนก็จะกว้างๆนะไปอีกนาน นี่ค่ะ กว่าจะถึงบ้านเราก็ประมาณ7กิโลนะ7กิโลนะ นี่เนาะ
แกงกระทะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เลยได้เลยนะคะขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ทางไปภูชี้ฟ้านะคะ ถึงแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเชียงรายนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ